อาทิตย์ และเสาร์ จะชวนให้มา เจ้า อย่าเหงาอย่านอน อย่านอนน้อง
ครูวิไลพนมค่ะท่านเป็นเจ้าของผลงานเพลงดังนะคะเช่นคืนนี้พี่คอยคืนนี้พี่ติดเวรรักแรกลพบุรีหลังอำลาการขายเสียงเพราะปัญหาสุขภาพค่ะวิไลพนมที่ได้วิชาการแต่งเพลงมาจากครูไพบูลย์บุตรขันก็ได้หันมาเป็นนักประพันธ์เพลงเต็มตัวค่ะโดยครูเนี่ยมีผลงานนะคะที่ทำให้นักร้องโด่งดังมากมายเลยค่ะเช่นเพลงแหบมหาเสน่ห์ของสายันสัญญาคิดถึงอีสานร้องโดยเย็นจิตพรทวีอกหักซ้ำบ่อยๆร้องโดยเสรีรุ่งสว่างนอกจากนี้ค่ะยังเคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับนักร้องหลายคนนะคะอย่างเช่นโจนัสแอนเดอร์สันคริสตี้กิฟสันและจิ้งหรีดขาววงเทวันปัจจุบันค่ะดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งประเทศไทยด้วยค่ะ สำหรับการเสียชีวิตนะคะครอบครัวแจ้งว่าครูวิไลพนมเข้านอนค่ะเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์เมื่อปลุกให้รับประทานข้าวช่วงเที่ยงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ก็พบว่าเสียชีวิตแล้วที่บ้านพักในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะซึ่งกำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลออกมาแล้วค่ะนั่นคือในวันนี้ 12 กุมภาพันธ์นะคะ 16 นาฬิกามีพิธีรดน้ำศพค่ะ 19 นาฬิกาพิธีสวดพระอภิธรรมและจะสวดไปจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์โดยวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 17 นาฬิกานะคะจะมีพิธีชาปนกิจศพของครูวิไลพนมค่ะจัดขึ้นที่วัดไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ